กลับมาช่องนี้เหมือนเดิมเพิ่มแต่อุ้ยขอบคุณค่ะออเดอร์ขึ้นไวมากห้าคนละห้าคนได้กดสั่งซื้อแล้วขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ไม่เหนื่อยค่ะไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมาย ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายวันนี้ไปดูบ้านมาเหมือนเขาจะย้ายเสาให้แล้วด้วยนะเสาตรงเป๊ะเลยอะ แต่รูปมันอยู่ในเครื่องนี้อืมเสาตรงเป๊ะเลยอะ เสาตรงดีมาก กดตะกร้าได้เลยนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีนะคะได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยค่ะ ใจดีแล้วกวนกดตะกร้าให้หน่อยนะคะอินทรีแดดเดียวจะสั่งแล้วครับขอบคุณค่ะถ้าทานไม่กบถ้าทานไม่หมดเก็บได้นานไหมอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะอยู่ช่องฟิตอยู่ได้เป็นเดือน ขอใส่รถเข็นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนมากดเนี่ยอย่างนี้อีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้วเจอพวกแบบเอาใส่รถเข็นแล้วก็ไม่ชำระเงินน่ะสองร้อยสามสิบเก้าบาทจะเป็นแพ็คเล็กนะคะดูดีๆนะคะมันจะมีแพ็คสองร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัมแต่ว่าที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยมันเป็นสี่ร้อยกรัมนะคะ เออดูดีๆมันจะมีแบบ สองร้อยกับสี่ร้อยสนใจกดตะกร้าได้เลยค่ะ สนใจกดตะกร้าได้เลยค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะ และอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะอย่าลืมชำระเงินด้วย วันนี้เนื้อปลาอร่อยมากปลาสดมากๆขอบคุณค่ะอินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ปุ้ยมาโชว์ตัวหน่อยลูกมาเร็วๆๆมาหาแม่เลยมาแม่มา ทุเรียนอร่อยมากปลายังไม่เคยลองมานี่มาตรงนี้นี่มาตรงนี้ <coughs> อีลูกชาย ลูกชายลูกชาย ลูกชายลูกชายช่วยแม่ขายปลาหน่อยเร็วช่วยแม่ขายปลาหน่อยเร็ว สั่งปลาแม่ผมหน่อยครับอุ้ย อุ้ย ใครวะ อืมคิดถึงจังเลยคิดถึงคิดถึงลูกชายจังเลย กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณนะคะ อินทรีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยนะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียว แบบทอดให้เสร็จแล้วนะคะเออไป ใครยังไม่เคยสั่งใครยังไม่เคยกด ช่วยสั่งช่วยกดให้ด้วยเอาไปดูซิไปดูซิลูกไป ดูซิไปดูซิใครมาไป สั่งเมื่อคืนแล้วรอชิมขอบคุณค่ะเจ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะกินข้าวเยอะมากขยำกับข้าวเนาะข้าวสวยร้อนๆคือ the best เลยนะ ข้าวสวยร้อนๆคือที่สุดบอกแค่นี้แหละ ข้าวข้าวสวยร้อนๆเลย ถ้าออกไปข้างนอกแล้วไม่ให้เข้ามาแล้วนะจะออกไปข้างนอกเหรอ ออกไปข้างนอกไม่ให้เข้ามาแล้วนะ อย่าร้องมานอนกับแม่ไม่ได้นะ เออกดตะกร้าเลยค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีนะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลยอร่อยมากขอบคุณค่ะคุณยายชมว่าอร่อยเห็นปะล่ะ ก็บอกแล้วว่าให้ซื้อไปเถอะเหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะที่เขาชอบทานอะไรแบบกินง่ายปลาอินทรีมันจะเนื้อหอมอร่อยแล้วคนแก่บางทีเขากินเผ็ดไม่ได้อะไรไม่ได้เลยกินปลาทอดร้อนๆเนี่ยมันจะอร่อยมาก ขยำกับข้าวนะคะคลุกกับข้าวนะคะบอกเลยว่ามันจะแบบ อร่อยเออมีข้าวก็ต้องมีหวานกดทุเรียนเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณคุณเจเจค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะเนี่ยกลับมาถึงบ้านขายของต่อเลย ไม่รู้จะทำอะไรอยู่เฉยๆไม่มีประโยชน์ สั่งเมื่อวานวันไหนถึงอ่าถ้าเมื่อวานเนี่ยของทุกของทุกออเดอร์ส่งวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังส่งแล้วเนี่ยกรุงเทพหนึ่งวันปริมณฑลสองวัน จังหวัดไกลๆสามวันถึงค่ะ กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยไปอินทรีแดดเดียวนะจ๊ะ ทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีจ้ะ ไปไปไป กดตะกร้าเลยอย่าร้อง ไม่ต้องร้อง ซื้อแล้วแพ็คใหญ่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนแพ็คใหญ่ขอบคุณค่ะ ฝากข้อจอข้อใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ให้หน่อยนะคะ ดิฉันมีหลายช่องอย่าว่ากันเด้อดิฉันมีหลายช่องอย่าว่ากันนะทุกคน อย่าว่ากันนะ แต่เดี๋ยวหลักๆจะกลับมาอยู่ช่องนี้ละ จะกลับมาอยู่ช่องนี้ละ อืม นะ กลับมาอยู่ช่องนี้ดีกว่านะคะ เออเพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงในตะกร้าแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลย อินซีแดดเดียว อินซีแดดเดียว ทอดให้เสร็จเลยพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็สามารถรับประทานได้เลยทันทีนะคะสี่ชิ้นใหญ่ๆ สี่ชิ้นใหญ่ๆ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ปลาทอดให้แล้ว เป็นปลาที่ทอดให้แล้ว พร้อมทานไม่ต้องไปยุ่งยากเก้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะเก้าท่านแล้วขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลย แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ สามหมื่นหกพัน ใจนะคะ ได้รับปลาแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ขอบคุณที่รีวิวค่ะ ขอบคุณที่รีวิวค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะ กดตะกร้าให้หนูหน่อย สั่งมาแล้วเพิ่งได้กิน สดหอมเนื้อนุ่มไม่เค็มติดใจต้องรีบกดใจ เอ่อปลาส่งเร็วนะคะ ถ้าอยากสั่งสั่งได้เลย อยากทานทานได้เลย จะได้แบบว่า ได้กินแบบต่อเนื่อง ได้กินแบบต่อเนื่อง ไม่รู้ว่าจะขายได้อีกกี่เดือนนะคะ ปลาอินทรีเนี่ย แล้วแต่ฤดูกาลของมัน แล้วแต่ราคาปลาด้วย ถ้าราคาสูงเกินต้นทุนสูงเกิน จะไปข้างนอกเหรอ ไปไหม จะไปข้างนอกเหรอ อ่ะไป เดี๋ยวอย่าร้องเข้ามานะ ห้ามร้องนะ ไปข้างนอกไป ไป แปดร้อยยี่สิบหกท่านสวัสดีค่ะ อินซีแดดเดียวนะ ทอดให้เสร็จพร้อมทาน สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครใจดีช่วยกดให้หน่อยนะคะ สักหนึ่งบ้าน ลูกค้าท่านใดใจดีช่วยกดให้หน่อยนะคะ สักหนึ่งบ้านนะคะ อุดหนุนแม่ค้าหน่อย แม่ค้าเพิ่งกลับถึงที่พักค่ะ ไลฟ์จากจันทบุรีละ เพิ่งกลับถึงที่พัก นะคะ อืม ติดตาม creator ไลฟ์แล้วขอบพระคุณค่ะ สวัสดีครับพี่เอไม่ใช่พี่เอค่ะดูหน้าดีๆรสชาติเป็นยังไงจะหอม หอมกลมกล่อมนะคะเนื้อปลาอินทรีจะมีรสชาติหอมกลมกล่อมเป็นปลาแดดเดียวนะจ๊ะ ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน สิบสองคนได้กดสั่งซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ปลา ไม่แพงเลยอร่อยมากต้องคนเคยทานปลาอินทรีจะรู้นะคะว่าราคานี้ไม่แพงหรอก ตกชิ้นละร้อยแบบทอดให้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็แบบ คุณภาพอะ คุณภาพเหมาะสมกับราคาปลาอินทรีเป็นปลาที่มีราคาแพงอยู่แล้วนะคะ หกร้อยห้า อะไรเนี่ย หกพันห้าสิบหกชิ้น ติดตาม creator ไลฟ์แล้วขอบคุณค่ะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย ฝนตกไหมไม่ตกนะคะกลับมาบ้านฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกนะคะอากาศดี อากาศดีมากฝนไม่ตกเลยไม่อะไรเลย เคยซื้อชิ้นเดียวแปดสิบอืมอันนั้นไม่ทอดด้วยมั้งอันนั้นอ่ะแปดสิบบาทแล้วทอดยังคะ ถ้าทอดแล้วไม่น่าได้นะ เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะอยู่ในตู้เย็น เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะอยู่ในตู้เย็น คุณนายวิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะใจดีกดตะกร้ามาเลย อินซีแดดเดียวอินซีแดดเดียวอร่อยค่ะสั่งครั้งที่สองแล้วขอบคุณค่ะ ไปทุกคน กดกันไปอะไรกันไปนี่ ใจดีก็กดนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าสั่งวันนี้ได้วันไหนถ้าสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้แล้วหลังส่งนับไปสามวันค่ะสงขลาส่งมาแล้ว ชิ้นใหญ่มากขอบคุณค่ะชิ้นใหญ่ตรงปก ขอบคุณคุณแพรรี่ถูกมากเดี๋ยวสั่งอ่ะกดให้หนูหน่อยปะ กดให้หนูเลยตรงไหนตอนนี้เลยปะหนูขอบ้านหนึ่ง หนูขอบ้านหนึ่งขอบคุณสำหรับสี่หมื่นใจด้วยนะคะ ขอบ้านหนึ่งค่ะอุดหนุนในไลฟ์ให้เลยไปขอหนึ่งบ้าน ช่วยอุดหนุนกันหน้าไลฟ์นี่แหละไป ทานข้าวยังไม่ทานค่ะไม่ทานไม่หิว ไม่หิวไม่มีความรู้สึกหิวเลยสิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์ขอบคุณค่ะ ไม่หิวเลยไม่หิวเลยอินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลย ไม่ใช่ปลาเค็มจ้า ไม่ใช่ปลาเค็มจ้าเป็นปลาแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้ะ พร้อมทานนะจ๊ะเป็นปลาพร้อมทานนะไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดตะกร้าค่ะ ใจดีกดตะกร้าค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่ง สั่งเร็วส่งไวสั่งก่อนส่งก่อนสั่งช้าส่งช้านะจ๊ะสิบหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะสิบหกบ้านแล้วค่ะขอบคุณค่ะสิบหกคน ขนาดสั่งแพ็คเล็กยังชิ้นใหญ่เลย ปลาขายตามน้ำหนักนะคะสองชิ้นก็คือต้องสี่ร้อยกรัมนะคะ เอ้ยไอสองร้อยกรัม ขนาดสองชิ้นก็ชิ้นแบบนี้แหละชิ้นเท่านี้แหละแต่ได้แค่สองชิ้นสองร้อยกรัมสองร้อยสามสิบเก้าบาทตะกร้ายังเหลืออยู่อยู่หลุดอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะน่าจะยังเหลืออยู่ แบบสองชิ้นน่าจะยังเหลืออยู่นะคะกดตะกร้าดูได้เลย คิดว่าน่าจะยังเหลืออยู่นะคะลองกดตะกร้าดูนะ คิดว่าน่าจะยังมีให้กดตะกร้าอยู่นะคะลองกดดูนะคะ อืม สิบเก้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ สั่งมาทานแล้วอร่อยค่ะ confirm สดสะอาดนี่เห็นปะล่ะ ได้รับของวันนี้ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมาก ลูกค้าใหม่ แพ็คเล็กแปดสิบเก้าบาทอู้ทำไมถูกจังอะ ลูกค้าใหม่ทำไมได้ส่วนลดเยอะจัง เราคอยมองตากัน กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะ พะโล้ยายจ้อปังมากคนไปทำคลิป เอ ไอ นึกว่าแกเอาไปแจกโรงทานจริงไม่ใช่นะ ไข่ต้มอ่ะต้มต้มไข่แล้วเอาให้ไก่กิน เออแกเป็นคนทำอะไร แกเป็นคนทำอะไรแปลกๆมีคนถามว่ามีถั่วดำบ้างไหมครับไพวันจะแดกไหมล่ะคะ จะแดกไหมล่ะจะส่งไปให้ ลองถามพ่อมึงด้วยว่าพ่อมึงอยากแดกไหมจะได้ทำทีเดียวสามารถทำขายให้ได้นะคะอยากแดกบอกได้แต่ว่ารบกวนให้ถามพ่อกับแม่มึงข้างๆก่อนว่าเขาอยากแดกด้วยไหมจะได้แบบทำทีเดียวเพราะว่าถ้าน้อยไม่ทำขายนะคะขาดทุนลองหันไปถามพ่อมึงซิว่าแดกด้วยไหม ไม่ไม่ไม่ขำค่ะถามพ่อมึงด้วยว่าแดกด้วยไหม นะคะเอออยู่ในสังคมไหนคะเนี่ย บ้านอยู่แถวบ้านอยู่แถวไหนคะปอยเปตเหรอ รู้สึกว่าการศึกษายังเข้าไม่ถึงนะคะ การศึกษายังเข้าไม่ถึงนะคะที่โรงเรียนไม่ได้มีครูสอนมารยาทใช่ไหม ไม่มีครูสอนเนาะเออไม่ว่ากันไม่มีครูสอนแหละ เติบโตมาแบบไหนคะ เติบโตมาแบบไหนคะ แบบไหนคะพ่อแม่ไม่มีเวลาเลยเหรอพ่อแม่ทำงานหนักเหรอ ก็เลยไม่มีใครอบรมสั่งสอนเลยใช่ปะล่ะ หรือพ่อแม่ตายตั้งแต่ยังอยู่ยังยังเป็นเด็กอยู่คะหรือว่ายังไง พ่อแม่ตายหมดแล้วเหรอ ไม่มีใครสั่งสอนเลยเหรอ เออสงสัยน่าจะไม่มี ก็เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้ไม่เป็นไรเข้าใจได้เข้าใจว่าคนแต่ละคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน นะคะเออ เออบางคนบางคนมันเติบโตมาไม่เหมือนกันต้องสงสารนะคะคนบางคนต้องสงสาร นะคะอืมเราก็ต้องสงสารเขาเพราะว่าการศึกษามันเป็นเรื่องสำคัญ ได้รับปลาแล้วค่ะชิ้นใหญ่มากขอบคุณค่ะกดตะกร้าให้เลยนะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวปักให้นะคะ มีแพ็คเล็กด้วยนะคะ มีแพ็คเล็กด้วยนะคะ เจอพี่สมปองยังเขาเจอตั้งแต่วันแรกที่หาแล้วนะคะ ยี่สิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ยี่สิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลย อืม นะคะ ช่ำๆไปทุกคน อินซีพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้านนะคะ ยี่สิบหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ จอยๆค่ะทุกคนม่วนๆจอยๆ กลับบ้านละ กลับมาอยู่บ้านเพื่อม่วนๆจอยๆ เดี๋ยวมา มาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาเอาพลังงานก่อน มาเอาพลังงานก่อน มาเก็บพลังงานก่อน เหนื่อยมาก เดินทางทุกคนเหนื่อยกับการเดินทาง กับการอะไร เป็นการเดินทางที่หลายวัน ปลาอินทรีแดดเดียวจ้ะ เป็นปลาสดนะ เป็นปลาสดแดดเดียวนะ ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะ ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะ เป็นไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย กดตะกร้าได้เลยค่ะ ใครอยากทานอินทรีแดดเดียวกดตะกร้าได้เลย ขอบคุณห้าหมื่นใจนะ ไม่ได้แต่ไม่ทานข้าวค่ะพี่ ไม่ทานข้าวตอนเย็น หาอะไรกินแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ขำหนักมากป้ารัตนา แกน่ารักนะ ป้ารัตนาน่ะ แกน่ารักนะ แต่เราก็ต้องให้เกียรติเขา คุณเห็นสังเกตเห็นไหม ดิฉันถ่ายคลิปกับเขาอะดิฉันยกมือไหว้เขานะ ดิฉันถ่ายคลิปกับเขา ดิฉันยกมือไหว้เขานะ เพราะเรารู้ว่าเขาป้าเขาเป็นแบบนั้น แต่ว่าเราก็เป็น เอฟ ซี เขาติดตามเขา ถ่ายคลิปเสร็จดิฉันก็ให้ปลาเขาไปจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าถ่ายเฉยๆนะ วันนั้นน่ะ ฝากเขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่ฝากหลานเขา เขามาถ่ายหนังเขามากับหลานเขาสองคนที่อยู่ในไลฟ์ประจำนั่นแหละ แล้วก็มีเด็กตัวเล็กคนหนึ่งมากันสามคน ก็ถ่ายเสร็จก็เลยบอกว่าฝากปลาให้ป้าด้วย เผื่อจะไปทำอะไรให้แกกินจริงๆมันทานได้เลย ปลาที่ฉันไม่ต้องเอาไปประกอบเมนูอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันทอดสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลย <laughs> รอดูนะคะ ในหนังก็ป้ารัตนาก็เดี๋ยวนี้หนังพี่พจน์ทุกเรื่องมีป้ารัตนาหมดเลย เป็นนักแสดงนำนะคะ เนี่ยดิฉันน่ะเป็นรับเชิญนะ แต่นักแสดงนำจริงๆคือป้ารัตนานะคะ เออ <laughs> เป็นนักแสดงหลักของเรื่อง อันนี้แค่นักแสดงรับเชิญ ออกฉากสองฉากนะคะ แต่ป้ารัตนาคือออกทุกฉาก <laughs> อ่ะทุกคนคะกดตะกร้าได้เลยค่ะ อินทรีแดดเดียวนะจ๊ะ ทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟสามารถทานได้เลยค่ะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟสามารถทานได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ใจดีก็กดตะกร้าแล้วหนึ่งบ้าน หนึ่งบ้านจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ หนึ่งพันสามร้อยท่านกดตะกร้า กดตะกร้าแล้วฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย เออ อ่ะ กดสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่กดตะกร้าก็กดติดตามช่อง เออ จะไปยากอะไรเนี่ย จะไปยากอะไรไม่กดไม่กดตะกร้าก็กดติดตามช่องให้หน่อย อืมวันนี้มากลับมากลับมาช่องนี้ละ ไป กลับมาอยู่ช่องนี้ช่องเดิมของเราขึ้นฮอตแปดสิบสี่แล้วนะคะปลาขึ้นฮอตแปดสิบสี่แล้วขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะอินทรีแดดเดียว ทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานสะดวกสบายมากไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยค่ะ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะใครอยากทานเนื้อปลาอินทรีแบบสดๆจากทะเลแบบทอดให้เสร็จได้ไปคือสะดวกสบายในการทานไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยก็กดตะกร้าได้เลยจ้ะ เราพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งกันไปกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณค่ะสามสิบเอ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณมากนะคะสามสิบเอ็ดท่านแล้วขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ กดเลยไปขึ้นฮอตเก้าสิบสามแล้ว เพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงในตะกร้าขอบคุณค่ะ และผู้ซื้ออีกสองคนกำลังซื้ออืม ซื้อแล้วค่ะปลาชิ้นใหญ่ก็ดูสิทุกคน ชิ้นเท่ากับหน้าดิฉันน่ะ อันนี้สี่ร้อยกรัมนะคะเป็นแบบแพ็คใหญ่สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ทำแพ็คเล็กมาด้วยสองชิ้นให้สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ ให้สำหรับคนที่มีงบน้อยเอาเอาไปได้เอาไปเอาไปได้ไม่ใช่เอาไปถึงก็กินได้เลยค่ะ เออสามสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ทุเรียนทอดจะมีแบบเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมกับสองร้อยห้าสิบกรัมแต่ว่าดิฉันหาตัวอย่างไม่ได้เพราะว่า ดิฉันก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านทุกคนเอ้ยถึงบ้านปุ๊บดิฉันก็แบบ ขายของเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรขายของก่อนไม่ได้เก็บอะไรมากมายไม่ได้มีของเก็บ ถ้าเอามาเวฟก่อนได้ไหมถ้าเวฟก่อนจะยิ่งอร่อยนะคะเพราะว่าเนื้อปลามันจะร้อนนะคะของทอดแนะนำให้เวฟก่อนนะคะอุ่นเวฟก่อนได้เลยสักหนึ่งถึงสองนาทีพอกาแฟไม่ได้ทำแล้วค่ะกาแฟไม่ได้ทำแล้วขี้เกียจ ขี้เกียจ ตลาดกาแฟมันวายไปแล้วว่าคนทำเยอะทุกคน คนทำเยอะดิฉันอยากทำอะไรแบบที่ แบบที่อินฟูส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันอ่ะ อืมเราตอนนั้นที่ทำกาแฟอ่ะรอนานไปนิดนึงแล้วก็ตลาดกาแฟทุกคนก็รู้เดี๋ยวนี้กาแฟมันแบบโอ้โหร้อยเจ้าพันเจ้ามันเยอะมากตลาดอาหารเสริมอีก ถ้าจะทำ product ตัวใหม่ต้องคิดดีๆแล้วต่อไปเดี๋ยว แต่ว่าขายหมดนะกาแฟดิฉันไม่เหลือเลยนะขายหมดเลยล็อตแรกดิฉันทำมาห้าพันกว่าบ้านหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือก็ขายดีไม่ใช่ว่าขายไม่ดีแต่ว่า อืม มันเยอะ มันเยอะ <laughs> ตลาดกาแฟแล้วคนไม่ค่อยนิยมกินบางคนเขาไม่กินกาแฟ มันไม่เหมือนพวกคอลลาจงคอลลาเจนนะคนยังดื่มได้แล้วเทรนวัยรุ่นมันมาไงการดูแลสุขภาพเอ้ยสุขภาพผิวอะไรอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ถ้าจะทำนะคะ เดี๋ยวลองคิดก่อน อยากทานปลากดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลย ฟ้าใสสีหวานนี่ดูชิ้นใหญ่เท่าใบหน้าเลย อินทรีแดดเดียว ทอดให้เสร็จแล้วนะ พร้อมทานนะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะ อินทรีแดดเดียวค่ะ ทอดให้เสร็จสำเร็จ